สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่ฟาร์มเห็ดบ้านช่างจังหวัดสตูล ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่โมเดลที่ได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย
ก็
หรือมทร.
ตรงนี้มันจะมี2 แบบครับอันนี้เดี๋ยวก็คือเกษตรกรเนี่ยเราให้มีใช้ตัวกล่อง
ศรีวิชัยในการใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะ เพื่อการเพาะเห็ด นายทวีศักดิ์เรหนูกลิ่น เกษตรกรผู้เพาะเห็ดในจังหวัดสตูลกล่าวว่า เคยประสบปัญหาขาดทุนกว่า 50,000 บาท เพราะสภาพอากาศแปรปรวน แต่หลังจากนำเทคโนโลยีมาใช้ทำให้ควบคุมอุณหภูมิและความชื้นได้ดี ผลผลิตสม่ำเสมอ และตรงตามความต้องการของตลาด
ช่วงที่ฝนน้อย ตัวนี้จะช่วยได้เยอะเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะสูงพอฝนตกมีความชื้นพอฝนแรงเนี่ยเหมือนตอนนี้อากาศร้อนเนี่ยนะเริ่มร้อนแล้วแต่ตัวเครื่องของอาจารย์เนี่ยมันจะสร้างความชื้นให้ใกล้เคียงตลอด
ค่ะ
ผมก็เลย คิดว่าการผลิตน่าจะใกล้เคียงกับตัวที่ช่วงฝนจริงๆ
เทคโนโลยีที่นำมาใช้นี้ช่วยควบคุมอุณหภูมิให้อยู่ที่ 30-32 องศา และรักษาความชื้นให้เหมาะสม ทำให้การเพาะเห็ดมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อภิรักษ์ สงรักษ์ รองอธิการบดีมทร.ศรีวิชัยกล่าวว่า เราไม่เพียงแต่ช่วยในเรื่องการผลิตเท่านั้น แต่ยังมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพก้อนเห็ด และการจัดการที่มีประสิทธิภาพ เพื่อรองรับความต้องการของตลาดที่อาจเพิ่มขึ้นในอนาคต
นี่เนี่ยคิดว่าความต้องการเพิ่มเติมคือทำยังไงให้ก้อนเห็ดที่ผลิตออกมามีคุณภาพ 100% เพื่อการขายออกไปให้กับลูกฟาร์มเนี่ยเขาได้ก้อนเห็ดคุณภาพออกไปอย่างสม่ำเสมอขึ้นมา ที่นี่ยังต้องการความรู้เรื่องของการกระบวนการจัดการก้อนเห็ดมีคุณภาพ เช่นช่วงบ่ม การ control อุณหภูมิที่ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันต้องการอากาศที่เหมาะสม การ control ที่ดีขึ้นมา แล้วก็ระบบการลดแรงงานไม่ลดชาวบ้านนะครับหมายว่าเวลาต้องเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีเครื่องทุ่นแรง ที่เป็นที่อย่างง่ายที่ไม่ได้แพงเกินไปแล้วมาปรับใช้กับผู้ประกอบการที่เหมาะกับในพื้นที่
ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิทักษ์สถิตวัฒนะ เจ้าของผลงานวิจัยกล่าวว่า เทคโนโลยีดังกล่าวได้พิสูจน์ประสิทธิภาพแล้วกับโรงเรือนสีหลังของช่างเดี่ยว ทำให้ทางมหาวิทยาลัยต้องการผลักดันให้เป็นต้นแบบสำหรับเกษตรกรรายใหม่ โดยเฉพาะกลุ่มผู้เกษียณอายุที่สนใจทำธุรกิจเพาะเห็ด เพื่อป้องกันความเสียหายจากการลงทุนที่อาจสูงถึงหลักแสนบาท
นวัตกรรมตัวนี้มันจะไปอยู่ที่ก้อนพอก้อนอุณหภูมิสูงระบบก็ลดน้ำทันที ก็เลยทำให้ปริมาณเห็ดออกสม่ำเสมอ แล้วมันจะดีกว่าการตั้งเวลาที่มีอยู่เดิมครับเพราะการตั้งเวลาเนี่ยมันก็จะไม่ดูอุณหภูมิเหมือนเดิมแต่ผลผลิตก็อาจจะมีขึ้นแต่อาจจะ ไม่ได้สม่ำเสมอเหมือนระบบนะครับระบบตัวนี้ตอนที่เอามาครั้งแรกเนี่ยพอแนะนำทางช่างเดี่ยวไปเนี่ยเขาเอามาติดตั้งปรากฏว่าปริมาณเห็ดเนี่ยก็เพิ่มขึ้นแล้วมันคงที่เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าตัวนี้ตอบโจทย์ก็เลยขอทางมหาลัยเนี่ยติดตั้งครบทั้ง4โรงเรือน อยากจะแนะนำเกษตรกรทุกคนเนี่ยก่อนที่ถ้าใครไม่เคยปลูกเห็ดก่อนเนี่ยอาจต้องย้อนกลับไปที่ตู้เห็ด เพราะตู้เห็ดเนี่ยจะต้องเกิดการเรียนรู้ก่อนแล้วก็พอเรียนรู้จนเกิดทักษะไม่ว่าการเก็บเห็ดการดูแลโรคเห็ดรวมถึงคุณภาพก้อนจนมั่นใจแล้วจึงค่อยลงทุนกับโรงเรือน
นอกจากนี้ทางมหาวิทยาลัยยังจัดอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนานักวิจัยและนวัตกรรมชุมชนโดยมีเป้าหมายขยายผลการใช้เทคโนโลยีแบบมีส่วนร่วม ด้านนางสุดายาอีเกษตรจังหวัดสตูลกล่าวว่าโครงการนี้สอดคล้องกับนโยบายของภาครัฐที่เน้นตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ซึ่งจะช่วยสร้างอาชีพที่มั่นคงให้กับเกษตรกรในพื้นที่
งานวิจัยตรงนี้ค่ะเราก็น่าจะมีการขยายผลให้กับพี่น้องเกษตรกรที่อยากมีอาชีพเสริมในเรื่องของการเพาะเห็ดก็อาจจะเป็นการที่จะมีงบประมาณมาส่งเสริมมาสนับสนุนให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะในส่วนนี้ทำให้พี่น้องเกษตรกรเราเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็มีอาชีพที่มั่นคงค่ะ
นอกจากการเพาะเห็ดแล้วยังมีแนวคิดในการต่อยอดไปสู่การแปรรูปผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าและสร้างรายได้เพิ่มเติมให้กับเกษตรกร โครงการนี้ครอบคลุมพื้นที่ 9 ตำบล 4 อำเภอของจังหวัดสตูล โดยมีกลุ่มเป้าหมาย 10 กลุ่ม ซึ่งนับเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับการเกษตรด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม ด้วยความร่วมมือระหว่างภาควิชาการ ภาครัฐ และเกษตรกร เราหวังว่าโครงการนี้จะเป็นต้นแบบในการพัฒนาการเกษตรอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต อย่าลืมกดติดตามส่องใต้นิวทุกช่องทางแล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารจังหวัดสตูลส่องใต้นิวรายงาน